มาดูอีกอาการหนึ่งนะครับ ที่เราเจอบ่อยมากๆเหมือนกันนะครับ ในชีวิตประจำวันครับ ไม่ว่าจะนั่งทำงานเยอะหรือว่านั่งเล่นคอมพิวเตอร์และเล่นเกมเยอะๆครับ ก็คืออาการไหล่ห่อหลังค่อมนั่นเองนะครับ เหมือนหลังเต่านี้ครับ เดี๋ยวใช้วิธีท่ายืดนะครับ ด้วยการใช้ท่าบริหารครับ ด้วยฝาผนังหรือว่าเสาบ้านก็ได้ครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ หันหน้าเข้าไปคุยกับฝาผนังอย่างนี้เลยครับ สมมติว่านี่เป็นฝาผนังสองข้างนะครับ ตรงกลางนี้นะครับ ใช้ยืดนี้ครับ เท้านำเท้าตามครับ ฝั่งไหนก่อนก็ได้ครับ หลังจากนั้นให้ดันเข้านี้ครับ แล้วค่อยดันเข้านี้ครับ ค้างไว้ประมาณสิบวิก็ได้ครับ ทำสักสามเซตครับ อาการนี้นะครับก็คือจะเกิดกล้ามเนื้อของหน้าอกนะครับ มีการตึงตัวครับ ฉะนั้นวันนี้เราก็เลยใช้ด้วยการยืดหน้าอกนะครับ ให้มากที่สุดครับ แล้วก็อีกอันนึงก็อันนี้ก็ได้ครับ สมมติว่าเรามีฝาผนังนะครับ ดันดอกนี้เลยครับ เรารู้สึกว่าตึงหน้าอกมากๆเลยครับ และค้างไว้ประมาณสิบวิครับ อย่างนี้ครับ ค้างไว้นะครับ ทำสองข้างสลับกันนะครับ หรืออย่างนี้ก็ได้ครับ สมมติว่าเป็นฝาผนังนะครับ เราก็ดันไปนี้ครับ ค่อยๆดันนี้ครับ แล้วค้างไว้เหมือนกันครับ ไม่ยากนะครับ ฝึกลองทำดูนะครับ เพราะที่บ้านเราก็มีทั้งฝาผนังและเสาบ้านอยู่แล้วครับ ใช้เป็นประโยชน์ครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ